สวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีนะคะและลมแรง ลมแรงมากนะคะ ก็สวัสดีวันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ก็กำลังจะไปทำงานนะคะ เรื่องเล่า อี พี สอง ก็คือว่าเดี๋ยวจะเรื่องเล่า อี พี สอง นี่ก็คือว่า <laughs> ผีเยอรมันนะคะ ผีเยอรมันนะคะ ก็คือว่าปกติบ้านก็คือเมืองเก่าค่ะ จะอยู่ติด ที่ฝังศพก็คือสุสานนะคะ เป็นสุสาน แต่สุสานที่นี่ก็คือมันไม่น่ากลัวนะคะ มันจะเหมือนสวนหย่อม เขาจะจัดตรงสุสาน ก็คือเป็นดอกไม้สวนหย่อมแข่งกันนะคะ ก็อ่ะเข้าเรื่องเลยมีอะไรมากนะคะ ก็คือว่าตอนนั้นเลิกงานทำร้าน ทำร้านอาหารนะคะ ทำร้านอาหารไทยเลิกงานประมาณเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนเลิกเที่ยงคืน เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ลูกค้าเยอะ แล้วทีนี้ก็เลยเดินกลับบ้าน ก็เดิน เดินกลับใช้เวลาประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะคะ แล้วมันต้องเดินผ่าน เอ่อ สุสาน สุสานนะคะ ฝังที่ฝังศพทุกวัน แล้วทีนี้ทั้งตรงถนนที่มันเป็นทางเดินก็คือมันเป็นกำแพงของสุสานนะคะ แล้วทีนี้ก็เดินมา แล้วก็เดินมาเดินมา เอ้า สักพักเราก็ลูกอะไรมันหล่นข้างหน้าเราอะ คือมันเป็นลูกแบบหล่น หล่น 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 หล่นแบบผ่านหน้าเลยนะคะ หล่นแบบผ่านหน้าเลยแบบตุ๊บ แล้วก็กิ้งตุ๊บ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  แล้วเราก็ เอาแล้วไง คือมันจะร่วงลงมาได้ไง คือมันไม่มีต้นไม้ ตรงที่เราเดินผ่านอ่ะ มันไม่มีต้นไม้ แล้วถึงจะมีต้นไม้แต่คือต้นไม้มัน มันไม่มีลูก ต้นอันนี้มันไม่มีลูก มัน มันไม่ได้เป็นลูกกลมเล็กๆอย่างเงี้ย มันเป็นลูกกลมกลมเหมือนลูกอะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละก็คือลูก ต้น ต้นนี้ก็คือมันไม่มีลูกนะคะ เอาง่ายๆคือต้นนี้ที่เราเดินผ่านมาแล้วมันร่วง ร่วงตกใส่หน้าเราเนี่ยคือมันไม่มีลูก มันจะมีไอ้ลูกมันก็คืออยู่ตรงนู้น อยู่ตรงกลางสุสาน ซึ่งมันอยู่ไกลมาก แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะร่วงผ่านหน้าเราอ่ะ คือผ่านแบบผ่านแบบนี้เลยนะ ตุ๊บแล้วก็ผ่านไปปลายเท้าแล้วก็กิ้งตุ๊บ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  ไอ้เราก็อยากหันกลับไปมองตรงตรงกลางสุสานมาก <laughs> แต่ด้วยจินตนาการหรือมโนก็ไม่รู้กลัวหันไปแล้วมีคนนั่งอยู่บนต้นไม้ เท่านั้นแหละค่ะ ดิฉันวิ่งค่ะ <laughs> ดิฉันวิ่งกลับบ้านเลยค่ะ จนวันเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะคะ ถามว่ามันก็มืด มันมืด